ทำไมลูกค้าหลาย ๆ คนถึงยอมจ่ายแพงกว่าเต็นท์อื่น ทำไมเขายอมจ่ายแพงกว่า แล้วมีเยอะด้วยคนประเภทนี้ คนคอมเมนต์มาบอกว่ารถผมมาแพง แต่ก็ยังมีลูกค้ามาซื้ออยู่ตลอด เพราะอะไรอ่ะ เพราะคุณรู้อะไรไหม ว่าตอนนี้มีพวกที่กอไม้ย้อมแมวมาขายเยอะมาก แล้วมันมีคนที่เจอปัญหาเนี้ยเยอะมากเลย จากในคอนเทนต์ก่อนหน้านี้ของผมรถถูกกว่าก็จริง แต่กอไมล์จากไมล์300,000เหลือแสนกว่า หรือกอไมล์จากไมล์300,000เหลือหลักหมื่น มันเกินไปไหม เดี๋ยวนี้เขาทำเนียนด้วย เขาเอาไปเข้าอู่มืออาชีพ ที่กอกันเป็นหลักเป็นฐาน เพื่อย้อมแมวหลอกขายคนไม่รู้เรื่อง ตามกลุ่ม Facebook แล้วพวกนี้ไม่มีหน้าร้านที่มีความน่าเชื่อถือ คุณจะไปฟ้อง เขาก็แค่ย้ายที่อยู่ ก็ตามไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นก่อนจะซื้อรถตาม Facebook กลุ่ม คุณควรดูให้ดี ตรวจสอบให้ดี ควรซื้อกับแหล่งที่มีความน่าเชื่อถือ และมีหน้าร้านสามารถฟ้องร้องได้ แต่ถ้าอยากซื้อรถมือสองซื้อไปแล้วจบไม่ต้องจุกจิก ไม่ต้องซ่อมเป็นเดือนๆไม่ต้องเสียค่าซ่อมเป็นแสนแต่คุณพงษ์ยินดีครับ ยอมจ่ายแพงกว่านิดนึงดีกว่าเสียเวลาค่าซ่อมและค่าเสียเวลาที่ไม่ได้ใช้รถ ลองเลือกกันดูว่าท่านจะคุ้มกว่าหรือไม่ อยากได้ good car ต้องมาซื้อกับกู๊ดแมน